รวมลำโพง 4 รุ่นจาก Sherman แต่ละรุ่นรุ่นอะไรเหมาะกับใครบ้าง ไปดูกันค่ะ ทั้ง 4 รุ่นนี้นะคะ ปอนจะรวบรวมเอามาเป็นหมัดฮุกในคลิปเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละรุ่นเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะมีรุ่นบางรุ่นที่แบบโอเค แตกต่างกันออกไปเลย แล้วก็จะมีบางรุ่นนะคะที่ค่อนข้างเหมือนกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะปอนขออนุญาตไล่เรียงจากขวามือของปอนก็คือรุ่นนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นนะคะ APS 107 นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้เผื่อใครจะแบบว่าไปซื้อตามรุ่นนี้เหมาะกับใครอันนี้นิยามจำกัดความไว้เลยแล้วกันเนาะปอนมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องไปออกบูธกิจกรรม ต้องเป็นคุณครูสอนหนังสือหรือใครที่ต้องไปออกบูธกิจกรรมแบบต้องมีการประชาสัมพันธ์ใช้ไมค์เพราะว่ารุ่นนี้เขามีไมค์มาให้ในตัวด้วยทุกคนนี่คือเขามีไมค์มาให้เลยซึ่งต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวปอนอะเคย ไปออกบูธอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เคยได้ใช้ รุ่นนี้แล้วนะคะจากราคาที่อยู่ในหลักแบบว่า 3,000 นิดๆกับเสียงที่ได้อะทุกคนถือว่าทำได้ดีเลยพูดแล้วไม่เห็นภาพ ขออนุญาตนี่ได้ยินเสียงไหมคะ เป็นไงเสียงแบบว่าดีเลยนะทุกคนกำลังเสียงกำลังคือทุกอย่างที่ทุกคนได้ยินเนี่ยปอนเปิดให้ฟังแบบเรียวๆแบบนี้เลยพูดใส่ไมค์ไปเลยสิคะนี่คือเสียงที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคือเหมาะมากๆสำหรับคุณครูต้องใช้ในการเรียนการสอนออกบูธอะไรข้างนอกอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้ activity แบบนี้นะคะซึ่งอันนี้นะคะมาพูดถึงภายในกันบ้างละกันเนาะก็เป็นลำโพงนะคะกระเป๋าหิ้ว6นิ้วค่ะที่มาพร้อมกับกำลังขับนะคะอยู่ที่ 50 วัตต์นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เขาสามารถเคลื่อนย้ายได้ เราหิ้วจากด้านบนตรงนี้ได้ วัสดุตรงนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าดูที่จะแข็งแรงด้วยนะคะ โอเคต่อมาค่ะ เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพกพาได้เผื่อใครจะแบบไปข้างนอกเนาะ แล้วก็มาดูใกล้ๆในเรื่องของการเชื่อมต่อบ้างดีกว่านะคะ รองรับการเชื่อมต่อทั้งบลูทูธนะคะ USB ค่ะ แล้วก็ Micro SD นะคะ รวมไปถึงค่ะก็มี FM ในตัวด้วยนะคะ เป็น Radio FM Built-in นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อนั่นเองนะ รวมไปถึงนะคะ ทุกคนถ้าดูใกล้ๆก็จะมีปุ่มนอกจาก AUX ใกล้ๆกับ AUX นะคะ ก็จะมี Input ทางด้านนี้ด้วยนะคะ เผื่อใครจะแบบเสียบไมค์แบบว่าเป็นสายก็มีค่ะ รวมไปถึงตรงนี้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่รุ่นนี้ในคลิปนะ ทั้งทุกอย่างที่ทุกตัวทุกรุ่นที่ทุกคนเห็นคือรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่มีก็คือเป็นแบตเตอรี่ rechargeable นั่นเอง ซึ่งเอาแบบว่าหมายความง่ายๆแต่ว่าปอนเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่เผื่อ จะใช้คือเราสามารถจัมแบตจากตรงนี้ได้นะคะ มีตรง rechargeable ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถจัมแบตจากตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็ทุกคนสามารถปรับนะคะเสียงทั้ง volume ความดัง แล้วก็ทั้งเสียงเบสนะคะ เสียงแหลมย่านความคือเสียงอันเนี้ยสามารถปรับได้จากทางด้านบนเลยตรงนี้เขาก็จะมีเรียงปรับ Echo ได้นะคะ ความดังได้เบสได้ volume ต่างๆ ได้เสียงแหลมได้จากด้านบนตรงนี้หมดเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ นอกจากเขาจะมีไมค์มาให้แล้วก็คือ เราสามารถควบคุมการทำงานนะคะ ผ่านเจ้าตัวน้องรีโมทอันนี้ได้ด้วย ซึ่งที่ปอนบอกว่าเขาเป็นมี Radio FM แบบ built-in นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกปรับคลื่นวิทยุจากปุ่มหมายเลขตรงนี้ได้เลยปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครแบบฟังวิทยุก็เลือกเปิดหรือว่า control ได้ ต่อเนื่องกันมานะคะ อีกหนึ่งรุ่นถ้าวางเรียงกัน4รุ่นแบบนี้ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไซส์นะคะ เล็กที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก็คือเหมาะสำหรับใครที่จะไปวางห้องนอนคอนโดสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า SB22B2B นะคะสำหรับรหัสของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์เนาะเรโทรสไตล์แบบคลาสสิกนะคะ ก็จะมีความแบบว่าเรียบๆมาด้วยสีดำขลึมเท่ๆแบบนี้นะคะกำลังขับอยู่ที่ 30 วัตต์นั่นเองค่ะ ดอกลำโพง 3 นิ้ว 2 ดอกนะคะสำหรับรุ่นนี้ปอนมองว่าข้อเด่นเลยอะสำหรับรุ่นนี้คือมันดีไซน์คือเด่น ก็คือดีไซน์ 3 รุ่นนี้ถ้ามองมันก็จะแบบคล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยด้วยดีไซน์ของเขาที่มีความคลาสสิกมีความเรโทรแล้วก็สามารถพกง่ายคือมันไม่ได้ใหญ่อะขออนุญาตนะจะยกให้ดูจริงๆเขาจะมีเป็นหูหิ้วด้วยแต่ว่าปอนไม่ได้ใส่มานะคะ แต่จริงๆมีเนาะเผื่อใครแบบว่าต้องการคือแบบ เนี่ยปอนเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆก็สามารถยกได้คือมันไม่ได้หนักอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็เคลื่อนย้ายได้ง่าย นอกจากนี้ค่ะที่บอกในเรื่องของกำลังขับต่างๆ ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการรองรับค่ะตัวนี้นะคะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านอะไรบ้างทั้ง USB ค่ะ แล้วก็ AUX ด้วยนะคะ รวมไปถึงบลูทูธนั่นเองก็สามารถรองรับสัญญาณนะคะ ได้ประมาณ 5-10 เมตรเลยประมาณนี้ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ ข้างบนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอย่างที่บอกมีพอร์ตต่างๆ การเชื่อมต่อ แล้วก็อันนี้คือข้อแตกต่างของระหว่างรุ่นก่อนหน้านี้ คือตัวเปิดปิดเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เหมือนแบบคลาสสิกมากอะ่ะ เป็นปุ่มสวิตช์แบบ on off แบบคลาสสิกมากอันนี้ดีนะคะ แล้วก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนเพลงเล่นเพลงถัดไปก่อนหน้าได้ก็สามารถ control ได้ผ่านด้านบน แล้วก็มีที่เราสามารถปรับนะคะเป็นเสียงเบสนะคะ volume แล้วก็เสียงแหลม อันนี้ก็สามารถปรับจูนเสียงได้ผ่านทางด้านบน แล้วก็ถ้าทุกคนมาตะแคงดูทางด้านหลังตรงนี้นะคะทุกคนเราสามารถเสียบสายไมค์ได้เผื่อใครต้องการจะแบบ ร้องเพลงเหรอ หรือจะทำอะไรก็ได้ อันนี้ก็เสียบผ่านทางด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็มี Optical In นะคะ ก็เชื่อมต่อผ่าน Smart TV ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะคะ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็คือ 12 โวลต์นะคะ 2,000 มิลลิแอมค่ะ ใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ย ตั้งแต่ประมาณนะ 180 จนถึง 210 นาที อันนี้เป็นการค่าประมาณคร่าวๆ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะคะ ไปต่อเนื่องกันมาค่ะ ก็สไตล์เนี่ยปอนมองว่าถ้า 3 รุ่นนี้ที่ไล่เรียงมาเนี่ยปอนว่าคล้ายๆกันเนาะ ต่อมาค่ะสำหรับน้อนนะคะ คนนี้นะคะบอกชื่อรุ่นก่อนละกันเนาะสำหรับน้อนที่ปอนจับอยู่นะคะก็คือ SB33 B2B ค่ะ แล้วก็น้อนคนนี้นะคะก็คือ SB44 B2B นั่นเอง 2 รุ่นนี้สเปคกำลังขับ ดอกเอยอะไรเอยคือเหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันตรงไหนก็คือต่างกันที่ราคาค่ะ ต่างที่ราคาตัวนี้จะมีราคามากกว่านิดเดียวนิดเดียวนะคะ แล้วก็ต่างที่ดีไซน์ด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ให้ดูภายนอกก่อนนะคะ เขาจะเป็นเหมือนรูปทรงเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ แต่นี้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตรงในแนวตั้งแบบนี้นะคะ กับแนวนอน อันนี้คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นก็อันนี้เราสามารถเลือกได้นะจากดีไซน์ ถ้าสมมติทุกคนแบบลังเลใจระหว่าง2รุ่นนี้คือในเรื่องของภายในเนี่ยพวกสเปคต่างคือเหมือนกัน ทางข้างบนค่ะขอพลิกให้ดู เขาจะเป็นขอบสีทอง แบบนี้ใช่ปะแต่สำหรับตัวนี้ จะเป็น แบบนี้เลย สีดำแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ต่างกันด้วยนอกจากจะแบบเขาเรียกว่ารูปทรงที่แนวนอนแนวตั้งที่ต่างกันแล้วนะคะ โอเค งั้นปอนพูดรวมสำหรับทั้ง2ตัวนี้เลยแล้วกันเนาะนะคะกำลังขับอยู่ที่ 40 วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่ในตัวเหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือแบตในตัวหมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของดอกลำโพงค่ะ คือดอก sub 3 นิ้วนะคะ 4 โอห์ม 2 ดอก แล้วก็ดอก tweeter นะคะ 1.5 นิ้วนะคะ 3 โอห์ม 2 ดอกนั่นเอง อันนี้ก็คือในเรื่องของคือภายในของเขา แล้วก็การเชื่อมต่อนะคะ เหมือนกันเช่นกันอย่างที่บอกว่าคือปอนพูดรวมเนาะ การเชื่อมต่อค่ะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ผ่าน USB ก็จะอยู่ทางด้านบนทั้งคู่นะคะ แล้วก็ AUX ค่ะ อยู่ทางด้านบนทั้งคู่นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกปรับเพลงก่อนหน้าถัดไปเล่นเพลงหยุดเพลงก็ผ่านทางด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเขาก็จะมีให้ปรับนะคะ เป็น volume เบสแล้วก็เสียงแหลมนะคะ ย่านเสียงนี่ที่ด้านบนได้เหมือนกันนะคะสวิตช์ on off อยู่ทางด้านบนเหมือนกัน คือด้านบนเนี่ยแถบเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะคะ ทางด้านหลังค่ะ ก็ใครจะเชื่อมต่อกับไมค์นะคะ ก็เสียบสายเชื่อมต่อได้ อันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบแล้วแหละ เพราะว่าสเปคเหมือนกันก็เลือกที่ดีไซน์ได้เลยล้วนๆนะคะ เพราะว่าราคาต่างกันนิดเดียว สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้เลยก็คือราคา ขาดไปไม่ได้คือ budget นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ APS 107 นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,390 บาทนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องกันมานะคะ SB22 B2B นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,490 บาทนะคะ กระเถิบกันมาต่อเนื่องค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ SB 33 B2B นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,990 บาทค่ะ และน้องคนสุดท้ายค่ะ SB 44 B2B นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,490 บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลองตัดสินใจกันดูนะว่าทั้งดีไซน์แล้วก็รูปแบบการใช้งานนะคะ เหมาะกับใครแต่ที่ต้องจำเลยก็คือหาซื้อได้ที่ TG FONE นะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ www.tgphone.com ร้าน TG FONE ทุกสาขาทั่วประเทศ มีผ่อน 0% กับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการส่งฟรีถึงบ้าน และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันเยอะนะคะ